Honda ประเทศไทยเปิดราคาอย่างเป็นทางการสำหรับตัว All New Honda CR-V Gen ที่ หก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุป ห้า ข้อดีของ CR-V Gen ที่ หก จะมีข้อไหนที่ดีกว่ารุ่นเก่าบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยเริ่มต้นกันที่ข้อที่ หนึ่ง All New Honda CR-V Gen ที่ หก มีมิติตัวถังความยาว ความกว้าง ความสูง รวมถึงระยะฐานล้อ ใหญ่กว่ารุ่นเดิมทุกมิติเลยนะครับ โดยความยาวของ CR-V Gen ที่ หก นะครับ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ยาวขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง แปดสิบสี่ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร กว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิม เก้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร สูงขึ้นกว่าเดิม สาม มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ยาวขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบแปด มิลลิเมตร อย่างที่สอง เรื่องของเครื่องยนต์ ครั้งนี้นะครับ เครื่องยนต์ของ Honda CR-V นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ ทั้งตัวเครื่องยนต์เบนซินสันดาปล้วน กับตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า Turbo เป็นเบนซิน สี่ สูบนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร พละกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ โดยตัวระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จะเป็นแบบ Real Time All Wheel Drive โดยจะสามารถรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ ได้ที่ อี แปดสิบห้า นะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เบนซินสันดาปล้วนนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวโหมดการขับขี่นะครับ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือ Eco กับตัว Normal นะครับ และอีกตัวเครื่องยนต์หนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับก็คือเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ไฮบริด จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่ สูบ Atkinson Cycle ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ เมื่อตัวเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะให้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ มาพร้อมกับตัวระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับโดยตัวระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับก็เป็นแบบ Real Time All Wheel Drive เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้นะครับหรือว่า Honda เรียกว่า e:HEV นะครับมีการเคลมว่าจะสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งตัวเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้นะครับนอกจากโหมดการขับขี่นะครับที่มีมาให้ทั้ง Eco Normal แล้วนะครับยังมีการใส่ Sport Mode มาให้ด้วยนะครับ อย่างที่ สาม เรื่องของอุปกรณ์ออปชั่นและระบบความปลอดภัย CR-V Gen ที่ หก นะครับ ถือว่ามีการใส่ระบบความปลอดภัยมาให้จัดเต็มกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยนะครับ น้องๆกับตัว Honda Accord เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีการใส่นะครับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตัวท็อป ซึ่งจะมาทดแทนนะครับในตัว Honda Lane Watch นะครับที่เดิมนะครับมีมาให้แค่กระจกมองข้างด้านซ้ายเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับรุ่นนี้ยังมีการใส่ Airbag มาให้ถึง แปด ตำแหน่งนะครับซึ่งมากที่สุดในคลาสแล้วนะครับ รวมถึงนะครับมีการติดเซ็นเซอร์รอบคันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง Honda นะครับค่อนข้างจะกักกับตัวเซ็นเซอร์มากๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการใส่ตัวระบบฟอกอากาศ Plasma Cluster ใส่เข้ามาให้ มีการใส่เครื่องเสียง Bose มาให้นะครับในตัวรุ่นท็อปแล้วนะครับ เรื่องที่ สี่ เรื่องของรูปลักษณ์การออกแบบและการดีไซน์นะครับ ถึงแม้ว่ามองจากภายนอกนะครับจะมีความคล้ายคลึงกับตัว CR-V Gen ห้า นะครับ แต่ตัว Honda เองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง detail การออกแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตอนหน้าตัวรถนะครับที่มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รับกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับดีไซน์ใหม่ ดูค่อนข้างมีความสปอร์ตนะครับ เส้นสายด้านข้างนะครับใช้เส้นสายนะครับที่ค่อนข้างมีความบึกบึนนะครับเป็นเส้นเดียวนะครับที่ลากยาวตั้งแต่ไฟหน้านะครับจนไปจรดบริเวณไฟท้ายนะครับ ทำให้ดีไซน์ของตัวรถทั้งหมดนะครับค่อนข้างดูมีความสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูมีความสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับตัวไฟท้ายนะครับจะมีการออกแบบตัวไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่นะครับแต่มีทรง L shape เหมือนเดิมอยู่นะครับก็จะมี detail ลูกเล่นนะครับที่ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนดีไซน์ภายในนะครับเหมือนกับที่ทุกท่านนะครับเห็นก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือการยกดีไซน์นะครับมาจากตัว Honda Civic นะครับที่จะมาพร้อมกับแผงคอนโซลนะครับเป็นตารางรังผึ้งนะครับพร้อมกับตัวหน้าจอ floating นะครับเป็นทัชสกรีนลอยขึ้นมา ส่วนคอนโซลเกียร์ทางด้านล่างนะครับก็จะถูกดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบเฉพาะของตัว CR-V เท่านั้นนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่ห้านะครับตัว All New Honda CR-V Gen ที่หกนะครับยังมีให้เลือกทั้งรูปแบบนะครับเบาะห้าที่นั่งและเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับโดยตัวเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับจะมีให้เลือกเพียงรุ่นย่อยเดียวนะครับก็คือตัว Turbo อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ส่วนรุ่นย่อยอื่นๆนะครับจะเป็นเบาะห้าที่นั่งทั้งหมดเลยนะครับ โดยรุ่นย่อยทั้งหมดนะครับของตัว CR-V Gen ที่หกนะครับจะมีทั้งหมดห้ารุ่นย่อยแบ่งเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับสามรุ่นย่อยและตัว e:HEV นะครับหรือว่าตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับอีกสองรุ่นย่อย โดยตัวถูกสุดนะครับจะเป็นตัว Turbo นะครับรุ่น E ขับเคลื่อนสองล้อเบาะห้าที่นั่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ขยับขึ้นมาเป็นตัว อี เอส นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเบาะห้าที่นั่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัว อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อเบาะเจ็ดที่นั่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับจะมี สอง รุ่นย่อยนะครับ เริ่มต้นจากตัว e:HEV รุ่น อี เอส ขับเคลื่อน สอง ล้อ จะมาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นตัว e:HEV รุ่น อาร์ เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่จะมีการจัดออปชั่นแน่นที่สุดนะครับ มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจะมีให้ทั้งตัวออปชันนะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี อัจฉริยะนะครับ เป็น Adaptive Driving Beam นะครับ สามารถปรับลำแสงนะครับไม่ให้กระทบรถที่สวนออกมาได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีใส่หน้าจอ Heads Up Display นะครับบนกระจกด้านหน้ามาให้ด้วย รวมถึงลำโพง Bose นะครับ สิบสอง ตำแหน่งก็มีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ส่วนออปชันที่น่าเสียดายนะครับที่ผมมองว่านะครับ Honda ควรจะใส่มาให้แล้วนะครับก็คือตัวระบบเตือนมุมอับสายตาทางด้านข้างนะครับหรือว่า Blind Spot นะครับ และนี่ก็จะเป็น ห้า ข้อดีทั้งหมดนะครับที่ผมสรุปมาให้สำหรับตัว All New Honda CR-V Gen ที่ หก นะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับ CR-V ตัวใหม่นี้นะครับนอกจากดีไซน์นะครับที่ดูมีความสปอร์ตนะครับดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้น รวมถึงการจัดออปชันมาให้นะครับตัว CR-V ตัวนี้นะครับขายดีอย่างแน่นอนนะครับ อย่างมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ CR-V ตัวใหม่นี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากผู้ชมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว CR-V Gen ใหม่ตัวนี้นะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ